เมื่อมือปืนได้ที่อยู่ของจักรมาจากเพื่อนของจักรเรียบร้อยแล้ว ก็บุกมาถึงบริเวณบ้านที่จักรอาศัยอยู่และเตรียมดักรอซุ่มยิงอยู่ด้านนอกเมื่อสบโอกาสมือปืนก็ถามกับเฮียไปว่าเฮียจะให้ผมลงมือตอนไหนเฮียจึงบอกไปว่าพร้อมเมื่อไหร่ลงมือได้เลย มือปืนคนนั้นจึงเล็งปืนไปที่จักรและพร้อมจะเหนี่ยวไกทันทีซึ่งในตอนนั้นจักรที่ตาไวก็รีบมาแกะผ้าที่มัดมือแก้วออก จังหวะที่มือปืนเหนี่ยวไกเสียงดังออกมาจักรก็หลบทันและรีบบอกให้แก้วหนีไปเดี๋ยวเขาจะออกไปจัดการกับข้างนอกเองแก้วจึงรีบหนีออกมาจากบ้านอย่างทุลักทุเลด้วยความหวาดกลัวส่วนจักรก็ออกไปดวลหมัดกับมือปืนผลัดกันลุกผลัดกันรับจักรถีบไปที่อกของมือปืนมือปืนก็สวนหมัดกลับมาและใช้มีดคิดจะแทงไปที่ตัวของจักรจักรรีบตั้งรับจนมีดกำลังจะปักไปที่อกของจักร ตัดมาที่แก้วเมื่อแก้วเดินหนีออกมาได้สักพักก็ไม่วายเจอเข้ากับอรลัมพาที่มาดักรอเธออยู่แก้วมองอรลัมพาด้วยความตกใจอรลัมพาจึงบอกไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะนางแก้วอ๋อไม่ใช่แกชื่อข้าวนี่นาจะให้ฉันเรียกชื่อเก่าหรือว่าชื่อใหม่ดีล่ะแต่ไม่ว่าแกจะชื่อไหนแกก็ต้องตายอยู่ดีวันนี้ฉันจะไม่พลาดเหมือนเมื่อยี่สิบห้าปีก่อนพูดจบอรลัมพาก็เล็งปืนไปหาแก้วทันที อรลัมพาคิดจะยิงแก้วให้ตายแต่จังหวะนั้นจักรก็จัดการกับมือปืนและหนีออกไปช่วยแก้วได้ทันเวลาพอดีจักรจึงเข้าไปรับกระสุนแทนแก้วจักรถูกอรลัมพายิงและคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่จักรจึงเอ่ยขอโทษแก้วที่ทำทุกอย่างไปเพื่อปกป้องแก้วจากอรลัมพาแก้วเข้าใจเหตุผลของจักรแล้วจักรจึงบอกให้แก้วเอาแฟลชไดรฟ์ที่บ้านหลังเก่าของเราพร้อมกับบอกรหัสที่สามารถเปิดเข้าไปดูไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ได้แก้วร้องไห้เสียใจที่จักรต้องมาตายเพราะช่วยชีวิตเธอส่วนพวกของภาคิน ที่มาพร้อมกับตำรวจก็ได้ยินเสียงปืนทุกคนต่างตกใจกลัวว่าแก้วจะเป็นอะไรไปตำรวจจึงนำกำลังบุกเข้าไปสกัดจับจนได้เจอกับมือปืนคนนั้นและพบร่างของจักรที่นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นซึ่งอรลัมพาที่ไหวตัวทันก็หนีรอดไปได้ส่วนแก้วที่สลบไปก็ถูกพาตัวไปพักฟื้น ขวัญเนตรกับภาคินกลับมาที่บ้านภาคินทุกข์ใจอย่างหนักหลังจากที่รู้ว่าอรลัมพาแม่ของเขาบุกไปจัดการคิดจะฆ่านาแก้วขวัญเนตรที่เป็นห่วงจึงคอยปลอบใจภาคินที่กำลังเสียใจเรื่องที่แม่ของเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดภาคินจึงหลับตาและซบไปที่ไหล่ของขวัญเนตรจนเผลอหลับไป ขวัญเนตรเข้าใจความรู้สึกของภาคินที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดที่แม่ของเขาเป็นคนก่อเอาไว้ ส่วนแก้วที่รอดมาได้ก็กลับมาเจอกับฮิรันที่บ้าน แก้วดีใจมากน้ำตาไหลออกมา เอ่ยชื่อคุณฮิรัน ฮิรันเองก็เอ่ยชื่อแก้วออกมาด้วยความดีใจเช่นกัน สองคนสบตากันพร้อมกับจับมือเอาไว้อย่างแน่นด้วยความคิดถึงและต่างห่วงใยกันและกัน แก้วสารภาพว่าก่อนหน้านี้เธอความจำเสื่อมจึงไม่สามารถกลับมาหาฮิรันได้ ฮิรันบอกว่าเขารู้ความจริงทุกอย่างจากขวัญเนตรแล้ว เขารู้สึกผิดอย่างมากและขอโทษแก้วยกใหญ่ที่ไม่สามารถปกป้องแก้วกับลูกได้ แก้วจึงบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของฮิรัน แต่ถึงกระนั้นฮิรันก็ยังคงโทษว่าเป็นความผิดของเขาอยู่ดีทำให้ฮิรันสงสารแก้วมาก และบอกความจริงเรื่องที่ขวัญเนตรคือนิรันดาลูกสาวของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ แก้วดีใจมากที่รู้ขวัญเนตรคือนิรันดาลูกสาวของเธอ ส่วนคุณหญิงที่ฟื้นขึ้นมาและสามารถขยับมือได้แล้ว คุณหญิงวิไลจึงมองไปที่ลิ้นชักและหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาเพื่อจะโทรไปบอกแก้วให้ระวังตัว แต่เมื่อโทรกลับไปกลับไม่สามารถติดต่อแก้วได้ จึงโทรไปหาฮิรันแทนและรีบบอกกับฮิรันว่าให้ช่วยแก้วให้ได้ ฮิรันที่ได้ฟังก็ยิ้มออกมาบอกว่าคุณแม่ผมเจอแก้วแล้ว แก้วปลอดภัยแล้วครับ คุณหญิงวิไลจึงโล่งใจ ส่วนฮิรันก็ดีใจที่คุณหญิงวิไลกลับมาพูดได้อีกครั้ง เมื่อแก้วได้กลับมาอยู่กับฮิรันและขวัญเนตรด้วยกันแล้ว ภาคินที่รู้ความจริงจึงตัดสินใจขอเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องตามที่เคยบอกไว้ขวัญเนตรเอาไว้ ภาคินจึงนำหลักฐานทั้งหมดที่รวมถึงคำสารภาพของจักรในแฟลชไดรฟ์ที่แก้วเป็นคนเปิดมันได้ เพื่อหวังให้อรลัมพายอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำไว้กับครอบครัวของขวัญเนตร ภาคินถึงกับน้ำตาคลอที่ต้องเปิดโปงความชั่วของแม่ให้ทุกคนได้รับรู้ อรลัมพาผิดหวังและเสียใจที่ภาคินทำกับเธอแบบนี้ ขวัญเนตรกับฮิรันที่ได้ยินก็ตกใจและสงสารภาคินมาก และทั้งสองก็น้ำตาคลอต่างซาบซึ้งใจที่ภาคินยอมเปิดโปงความผิดของแม่ตัวเอง พร้อมกันนี้คุณหญิงวิไลที่หายดีก็มาปรากฏตัวต่อหน้าอรลัมพาเพื่อบอกความจริงให้ทุกคนรู้ว่าอรลัมพาเล่นชู้กับชานนท์และทำให้ฮิรันได้รู้แล้วว่าภาคินไม่ใช่ลูกของเขา แต่กลับเป็นลูกชายของชานนท์คนขับรถที่เขาไว้ใจมาตลอดดันหักหลังทรยศเขาได้ และทำให้ภาคินรู้เรื่องที่เขาเป็นลูกชายของชานนท์คนขับรถอีกด้วย ชานนท์รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก จึงขอโทษฮิรันและภาคินที่ทำให้ผิดหวัง ทั้งสองคนเชื่อใจและไว้ใจเขามากที่สุด ทำให้อรัมพาต้องรับกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ เธอถูกตำรวจบุกมาจับกุมตัวเข้าไปรับโทษในคุกตามกฎหมาย รวมถึงชานนท์ก็ต้องเข้าคุกด้วยเช่นกัน ภาคินเสียใจมากที่ต้องเป็นคนที่ต้องพาพ่อและแม่แท้ๆเข้าไปนอนในคุก แม้จะรู้ว่าพ่อและแม่ทำทุกอย่างลงไปเพื่อเขาทั้งนั้น เมื่อขวัญเนตรกับภาคินต่างรู้เลยว่าตัวเองไม่ใช่พี่น้องกัน ก็ทำให้ภาคินรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับขวัญเนตร เพราะรู้สึกผิดที่แม่ของเขาทำผิดกับครอบครัวของขวัญเนตร แต่ขวัญเนตรกลับไม่รู้สึกเช่นนั้น เธอรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งใจในความดีของภาคินที่เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้ภาคินตัดสินใจเดินหน้าสานสัมพันธ์กับขวัญเนตรต่อไป เมื่อความผูกพันและความห่วงใยที่มีต่อกันกลายเป็นความรักทำให้ภาคินตัดสินใจทำบางอย่าง โดยมีบรรดาเพื่อนๆของขวัญเนตรและวายโยเพื่อนสนิทของภาคินต่างมาช่วยกันทำเซอร์ไพรส์เพื่อที่จะบอกรักขวัญเนตรและขอเป็นแฟน ไผ่จึงถือโอกาสนี้ขอแก้มบุ๋มเป็นแฟนด้วยเช่นกัน ส่วนวายโยก็ไม่น้อยหน้า ขอพลอยใสเป็นคนรู้ใจด้วยอีกคน และในค่ำคืนวันนั้น เมื่อบรรยากาศเป็นใจ ภาคินก็นั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงบอกรักขวัญเนตรหรือนิรันดาเพื่อขอเป็นแฟน ขวัญเนตรทั้งตื่นเต้นตกใจและดีใจมาก แต่ก็ตอบรับคำขอด้วยการเขินๆอยู่ไม่น้อย ทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์แสดงความยินดีกันยกใหญ่ ฮิรันกับแก้ว คุณหญิงวิไลที่หายดีแล้ว รวมถึงมะลิพลอยใสแก้มบุ๋มไผ่และวายโย ก็ต่างเชียร์ให้ทั้งคู่ได้ลงเอยด้วยกัน จนกระทั่งวันนั้นมาถึง ภาคินจึงตัดสินใจนำแหวนวงหนึ่งมาขอขวัญเนตรแต่งงาน พร้อมกับบอกรักกันและกัน และจะอยู่เคียงข้างและดูแลขวัญเนตรตลอดไป ชั่วนิรันดรเทิน หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ